ขอบคุณรัฐบาลที่ได้เยียวยารากหญ้า
ขอบคุณ รัฐบาล
ก็หวังว่ายางพาราน่าจะ
คนพอถอนตังค์เสร็จอาจจะมาจับจ่าย
ช่วงนี้มันก็คือมันเป็นถนนมันขรุขระนะ ก็มีความเดือดร้อนนั่นแหละ ช้ามา เวลากลางคืนอะไรประมาณเนี้ยขับเร็วกันแล้วก็บางทีก็ล้ม เพราะว่าขับเร็วอ่ะเขาจะไม่รู้ว่าเป็นทางมันเป็นคลื่น
ถนนเส้นนี้มีหลุมมีบ่อมีอะไรที่น่ากลัวมาก แล้วก็มีน้ำขังเลยด้วย บางทีช่วยมาซ่อม แล้วก็ขี้ฝุ่นจำนวนมากมาก ยังไงก็ หน่วยงานที่รับผิดชอบนะ ช่วยรบกวนเรื่องขี้ฝุ่นนี่รบกวนหน่อยนะแบบเอาให้เกลี้ยงเกลี้ยงที่สุด ให้แบบมีความสะอาดที่สุด เพราะว่าข้างทางมันมีคนขายของกินของใช้อะไรด้วยอะครับ แล้วก็ถนนช่วยทำให้เสร็จเร็วๆทีนะ เพราะตอนนี้เดือดร้อนมากๆ เพราะเวลาที่ตอนกลางคืนเด็กขับรถไปมาก็ชนกันบ่อยล้มกันบ่อยมาก ขอรบกวนทางหน่วยงานด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณรัฐบาลที่
ต้อง
ได้เยียวยารากหญ้า
ขอบคุณ รัฐบาล
ก็หวังว่ายางพาราน่าจะ
คนพอถอนตังค์เสร็จอาจจะมาจับจ่าย